โอเค <coughs> ผมต้องหนีมันนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม NOT WH โอ้ shit ก็มาอยู่กับเกมแกน <laughs> เกมแล้ว Garry's Mod เออใช่ นะครับผม กับ mod ห้อง Backroom นะครับ ใช่ครับผมมันเป็น ให้ผมต้องหนีต้องมาหนีอะไรแบบนี้ไหมเนี่ย มันอยู่ไหนอ่ะ โอ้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  อะไรวะนี่ มันคือตัวอะไรกันครับ หวังว่ามันจะไม่โผล่มาอีกนะ ปืนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือมีปืนเฮ้ยกระตุกกระตุก มีอาการกระตุกด้วยนะครับทุกคนโอ้ มันมาตอนไหนวันนี้อ่ะ <coughs> คืออยู่ดีๆมันก็มา โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว เฮ้ยอย่าค้าง อ้าว <laughs> มันเป็นเกมที่โคตรที่จะกาวที่สุดแล้วเนี่ย แต่ละหน้าของบอส ที่จะตามไล่ล่าผมนี่ <laughs> แต่ละหน้าคือโคตรกาวเลย โอ้ตัน อย่าอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยอย่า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 หนีสิไปไป มันอยู่ไหนวะ โอ้เช็ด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 เอาตันอีกโอ้ ดูหน้าเลยเหี้ยโคตรกาวเลย หวังว่ามันจะไม่มานะ ทำไมเจอ ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อห้องแลบ โอ้โหโอ้โหมันตามมาถึงที่เลยครับท่านผู้ชม เราก็ต้องไปอีกทางนะครับผม นี่ผมฉลาด เฮ้ย ต้องมาทางมืดเอาตันอีกโอ้โห ผมเลยสิ้นหวังกับเกมนี้มากครับผม มันเป็นเกมที่โคตรที่จะกาวที่สุดเท่าที่ผมเล่นมา ไม่รู้จะเสียตังค์ซื้อเกมนี้ไปทำไม เฮ้ย เชี่ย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  ตอนนี้เขาไปเชี่ยมาเต็มหัวผมโอ้โอ้โอ้ตัวอะไร โอ้โหตัวเหี้ยมันคือตัวเหี้ยครับทุกคน ไอ้เหี้ยแค่น่ะโอ้โอ้โอ้เออ โอ้ยสุดเปื่อยดอนเข้ามา มันต้องหนีอย่างเดียวมันไม่ ผ่านโอ้โอ้โอ้เช็ดโอ้เช็ดเช็ดเช็ดเอ้า fuck you อยู่แถวนี้มีตัวอะไรใช่ไหมไม่มีตัวอะไรใช่ไหม ลาลาลา hello hello shut the fuck up หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ ผมหวังว่างั้นนะ มืดไม่มี โอ้โห ตัวเหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้ยะอุ้ย มึงเร็วไปไหม มึงเร็วไปไหมเอ้ย ทางนี้เคยมาแล้วต้องไปทางเก่าเปล่าวะเนี่ย โอ้ตันอีกเชี่ยเชี่ยไอ้เหี้ยมันมาแล้วโอ้ย ทำไมมันยากอย่างวะ คือ ต้องกด spacebar เพื่อให้มันเร็วอะ เชี่ยตันตัน เอ้ยเอ้ยเหมือนผมเห็นเหมือนผมเห็น โอ้ นี่อาจจะเป็นคลิปแรกที่ผมแหกปากดังที่สุดแล้วแหละ ไม่มี โอ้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 เช็ดโอ้ ผมขอ ไอ้เหี้ย เอื้อ ต้องรีบไปต้องรีบไป ใครเปิดเพลงวะโอเค โอ้ตันตันทุกทางเลย เฮ้ย โอ้ตันอีก มันต้องมีทางให้หนีให้ได้อะ น่าจะโอ้เหมือนมาทางเดิมอะ เฮ้ย จูจ่อจ่อ อ้าวตันเวนแล้วโอ้ยหลบได้ไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าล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 าไปไปสิครับไป เอ้ย หลบได้เว้ย ไอ้อะอย่ากระตุกตอนนี้สิ อย่ากระตุกตอนนี้สิพระเจ้า ไม่รู้มันให้ผมหนีผีหรือตัวเหี้ยกันแน่วะ เอ้ย มันมาทันไหม เชี่ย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 ตัน โอ้โหอ่ะ ทำไมกูรู้เจอแต่ตัวเหี้ยนี่ดีกว่าวะ ไอ้สัตว์ทำไมกูเจอแต่ตัวเหี้ยนี่ ตัวอื่นออกมาหน่อยโอ้ตันตันตัน อ๋อมันยังไม่มา อ้าวตันชิบหายไอ้ชิบหายชุบโอ้โหหลบทันดิครับ มึงคิดว่ามึงเป็นเฟี้ยวเหรอเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ย ผิวดิครับผิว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  โอเคที่ไหนวะเนี่ย น่าจะห้องแลบ โอเคผมไม่ออกดีกว่า <laughs> ไม่ออกดีกว่าเดี๋ยวกูตาย คือมันเคยทะลุมาถึงนี่นะครับทุกคน ดูดิมีอะไรมั่ง โหมอนแต่ละตัว <laughs> ห้องนี้เปิดไปได้ปะ เปิดไม่ได้นะครับผม ไม่มาใช่ไหม ไม่มา กู๊ดโหมดดิครับ กู๊ดโหมด <laughs> ผมต้องหาทาง โอ้โหห้องนี้เดี๋ยวมันต้องมี ที่หนึ่ง โอ้โอ้ล็อกลิกโลลิกโล โอ้ย ไอ้เหี้ย ผมเจอลิกโลครับผม เป็นมีมที่แบบว่า ปั่นประสาทที่สุดแล้วครับผม นี่ เออ ต่อเลย กูต้องคาดหวังอะไรกับเกมนี้วะ เอาเหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยมันมาตอนไหนวะ ไอ้เหี้ยมันมาตอนไหน คือต้องคาดหวังอะไรกับ เสียงแล้ว ท่านผู้ชมครับผมต้องคาดหวังอะไรกับเกมนี้นะ คือมันไม่ผ่านแล้วก็แบบ เอ้ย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  เอ้ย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 ตันมา กูก็เหลี่ยมมึงได้ไงไอ้แม่ย้อย เอาตัน <laughs> ดูหน้ามัน โคตรเชี่ยเลย นี่คือบอสใช่ไหม ทางนี้อุ้ย โอเคผมขอเพิ่มระดับ หน่อยละกัน นี่ไงไอ้หน้าเฮียนี่ไม่รู้มันคือตัวเฮียอะไรนะโอ้ลิกโลลิกโล อุ้ย ไอ้เหี้ยลิกโล กูดโหมด อุ้ย ต้องคาดหวังอะไรวะ ผมว่าซูเปอร์ไอดอลมันน้อยไปเว้ย โอ้ย ไอสัตว์มาไงวะเดี๋ยวกูยังไม่ได้ spawn เลย กำลังจะ spawn เฮียเฮีย ไอสัตว์หนีเสือปะจระเข้ครับผม มาดิตามกูทันก็มาดิ เหมือนผมจะรู้ทันผมรู้ทันนะครับบอกเลย อุ้ยเหี้ยตัน ซูเปอร์ไอดอลบีชูกาม ขอน้ำมะนาวหน่อยนะครับผม ท่านผู้ชมครับผมต้องคาดหวังอะไรกับเกมนี้นะครับผม ต้องคาดหวัง ไอ้เหี้ยอย่ามานะอย่ามานะขอร้อง กูก็ เชี่ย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  อุ้ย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  พอเหอะ พอเถอะ